ฉันเสร็จแล้วก็ทำหน้าที่ต่อ โยมมีหน้าที่มาทำบุญกัน หลวงพ่อก็มีหน้าที่ ให้คืนก็คือ แสดงธรรม วันนี้ ก็คงจะ แสดงธรรมได้อีกวันหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หลวงพ่อก็ต้องไป สอน อุตตมสาสมาธิ อยู่ที่วัดใหม่ไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็ วันนี้ ก็จะพูดถึง เรื่องกำไร กำไร กำไรนี่หมายความว่าไม่ขาดทุน ถ้าขาดทุนก็เรียกว่าไม่ได้กำไร ชีวิตของคนเราเนี่ย <coughs> จะได้กำไรหรือขาดทุน ก็สุดแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาตัวเอง ถ้าเรา ทำ อะไรลงไปเนี่ย แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์ ไปเกิดในนรก ไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกาย ที่ท่านเรียกว่าอบายภูมิเนี่ย อันนั้นถือว่าขาดทุนแล้ว ถ้าเราได้ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าไม่ขาดทุนและยังไม่ได้กำไร ถ้าหากว่า <coughs> เราสามารถ ที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้ดี แล้วก็ทำเราให้ไปเกิดในสวรรค์ ทีนี้ได้กำไร กำไรหรือขาดทุนนี่ไม่ว่าจะเป็นโยมหรือเป็นพระ เขาไม่ได้ยกเว้น ถ้าทำไม่ดีก็ต้องขาดทุน ถ้าทำดีก็ได้กำไร หลวงพ่อจะเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่งว่า มีสมภารคนหนึ่ง เขาเรียกว่าสมภารขี้เหนียว ใครก็ไปอยู่ด้วยไม่ได้เลยกลายเป็นสมภารโทน เรียกว่าอยู่องค์เดียว ทีนี้ อยู่ต่อมาเนี่ย เขาก็มีเศรษฐี เศรษฐีก็คือคนมีเงิน ไปดูแลอุปถากสมภาร แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่ง มีพระอรหันต์ พระอรหันต์องค์เนี่ย ท่านไปอยู่ป่ามานาน ทีนี้ไม่มีใครโกนผมให้ท่าน ท่านก็โกนเองไม่ได้ แล้วท่านก็ เลยต้องมีผมรุงรังเลย ทีนี้ เศรษฐีเนี่ย <coughs> เขาเห็น ผมรุงรังก็จริง แต่ว่าร่างกายผ่องใส พระพระองค์นี้คงพิเศษ เพราะว่าพระอรหันต์ท่านต้องมีจิตบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์นี่มันทำให้ร่างกายผ่องใส ถึงแม้ว่าจะมีผมรุงรังก็ดูแล้วก็น่าเลื่อมใส เศรษฐีก็เลยนิมนต์บอกว่าผมมีวัดหนึ่ง ขอให้ไปพักที่วัดผมก็ได้ พระท่านก็พระอรหันต์องค์นั้นท่านก็ไป พอไปแล้วสมภารขี้เหนียวก็ว่า มาอยู่นี่เดี๋ยวก็จะมาเอาโยมเราไปแล้วเนี่ยอยู่ๆมาเอาเศรษฐีด้วยว่างั้น ไม่ได้การแล้วองค์นี้ สมภารเขาก็คิดในใจอย่างนั้น ทีนี้ในค่ำคืนวันนั้น เอ่อ เขาก็ต้อนรับอ่ะ ต้อนรับโดยเสียไม่ได้ ทีนี้เมื่อต้อนรับโดยเสียไม่ได้ก็อดทนทนไม่ได้อีกละ ก็เลยไปด่า ไปด่าพระอรหันต์ เพราะว่าถ้าด่าคนสามัญเนี่ย จะเป็นบาปสักร้อยหนึ่ง ไปด่าพระอรหันต์เนี่ยจะต้องเป็นเป็นบาปอีกแสนหนึ่ง จากร้อยเป็นแสน ค่ำคืนวันนั้น สมภารก็ อดรนทนไม่ได้ก็เลยไปยืนด่า เพราะว่าเศรษฐีเขาพาไปฉัน คือ เอ่อไปฉัน ที่บ้านที่บ้านเศรษฐี พระเจ้าอาวาสก็ไปด้วย แล้วก็ค่ำคืนวันนั้น สมภารก็มาด่าด่าพระอรหันต์ว่ามึง กินข้าวกินขี้ดีกว่า ไปกินทำไมข้าวกินขี้ดีกว่า มึงไปกินข้าวของเศรษฐีนะมึงไปกินขี้ ที่สองละที่สอง ที่หนึ่งนี่เขาด่าอย่างนี้ที่สองเขาก็ด่าต่ออีกกลัว พระอรหันต์จะไม่เจ็บ มึง นอนเตียงที่เศรษฐีเอามาให้เนี่ยมึงนอนดินดีกว่าจะมานอนทำไมเตียงนี่ สองละ ยังไม่หนำใจ ยังไม่ยืนด่าอีก บอกว่ามึงอะ เศรษฐีเขาไปหาคนโกนผมให้ ถ้าไม่ได้โกนผมนาน เศรษฐีก็เลยไปเอาจ้างช่างอย่างดีเลยมาโกนผมให้ มึงอะ ช่างกระบอกมาโกนผมให้มึงเอาขวดตาลคนดีกว่าให้หัวมันจะหลอดปอกเปิกก็ว่ามัน นี่ด่าสามแล้ว ด่าสามแล้วเรื่องข้าว กินมาเรื่องที่นอน เรื่องผม สามอย่าง อย่างที่สี่อะไรจำไม่ได้ ถ้าด่าสี่อย่างนะ อย่างที่สี่ก็ จำไม่ได้ แล้วก็ไว้ทีหลังมาคุยใหม่ แล้วพอด่าเสร็จแล้ว พระอรหันต์ท่าน พระคือเศรษฐี เขาก็นิมนต์พรุ่งนี้จะขอให้ ไปฉันที่บ้านเขาอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐีก็นิมนต์อย่างนั้น ทีนี้ พระสมภารนั่นก็ อิจฉาอยู่แล้ว เสร็จทีนี้พระอรหันต์นี่พอ พระเจ้าอาวาสมาด่าแล้ว ท่านก็เลยไม่อยู่คืนนั้น ท่านคนนี้ออกจากวัดนั้นไปตั้งแต่เมื่อกลางคืนแล้ว แต่พระสมภารเขาก็นึกว่ายังนอนอยู่ เขาก็เลยรีบไปบ้านเศรษฐีแต่เช้า แล้วเขาก็เอาเล็บเนี่ยไปตีระฆัง แล้วก็ เล็บตีระฆังมันจะดังอะไรอ่ะมันก็ไม่ดัง ก็ไปบอกเศรษฐี เศรษฐีก็ถามว่าพระองค์นั้นหายไปไหน บอกว่า <coughs> พระองค์นั้นมันจะดีอะไรนอนก็ไม่ตื่น เอาระฆังตีจนหูจะแตกมันก็ไม่ลุก พระเออเศรษฐีท่านก็ยังเชื่ออยู่ว่า พระองค์นี้ต้องไม่เป็นอย่างนี้แน่ เขาพอเวลาที่ สมภาร เขา ฉันเสร็จล้างบาตรให้แล้วเรียบร้อย เขาก็เอาอาหารอย่างดีที่สุดเลย ไปซื้อมาใหม่มาใหม่ๆเลยปรุงใส่บาตรบอกว่าฝากเอาไปถวายพระองค์นั้นหน่อย สมภารเขาก็ กลับวัด เขาก็คิดว่าถ้ามันได้กินของดีอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ต่อ เขาก็เลยเททิ้งข้างข้างทางซะ แล้วก็เดินกลับไป ไปถึง อ้าว ไปดูหายไปแล้ว บาปกรรม บาปกรรมที่เขาทำอ่ะ เขาด่าพระอรหันต์เกิดมาอีกชาติหนึ่ง เขาก็มาเป็นลูกเศรษฐี เพราะว่า เขาก็นั่งสมาธิเขาก็มีพลังจิต แต่ว่า พลังจิตเขายังไม่ถึงขั้นที่จะควบคุมจิตได้ แต่ว่าก็ได้ พลังจิตนะทำสมาธิแล้วไม่เสียหายไปไหน สมาธิก็ช่วย ให้เขาเนี่ยไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี ทีนี้พอไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี อ๋อไอ้ข้อที่สี่เนี่ยแกได้จีวรใหม่ แกน่ะเปลือยดีกว่า ว่างั้น นี่เป็นสี่อย่าง ด่าด่าด้วยด่าพระอรหันต์ด้วยสี่อย่าง พอทีนี้พอมาเกิด เป็นลูกเศรษฐี ทีนี้ข้าวก็ไม่กิน หากินขี้ มีขี้ตรงไหนกินขี้ไปไปขโมยกินขี้ แล้วเขา ให้ไปนอนบนเตียงเด็กลูกเศรษฐีนี่มันต้องนอนบนเตียง ไปนอนไม่ได้ไปนอนใต้ถุนบ้าน ไปนอนดิน มันไปด่าพระพระอรหันต์ว่า นอนเตียงเนี่ยไปนอนดินดีกว่า ก็เลยไปนอนไม่ได้นอนแล้วมัน เดือดร้อนเหมือนไฟติด ต้องไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน ทีนี้ ต่อมาก็ โตขึ้น ข้าวก็ไม่กินบ้านก็ไม่นอน ไปขโมยหากินขี้ แล้วก็เขาเอากางเกงเอาเสื้อมาให้ใส่ก็ใส่ไม่ได้เปื้อย ทีนี้มันก็โตขึ้นอายุก็ตั้งจะยี่สิบแล้ว เศรษฐีเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาไปถวายที่วัดที่ชีเปลือยอ่ะ วัดอ่ะมันมีวัด เอ่อที่เขาเรียกว่าพวกเดียรถีอ่ะ พวกนั้นก็ชีเปลือยไป ให้ให้ให้ ลูกชายไปอยู่ที่นั่น ทีนี้พวกชีเปลือยเขาก็ดีใจว่าเศรษฐีมาอุปถากวัดเขาก็ดูแลเด็กเขาก็ดูแลเด็กนั่นอย่างดี ทีนี้เขาก็มีบวชแล้วก็มีฉลองอย่างว่า ฉลองไม่ใช่ฉลองธรรมดานะเศรษฐีก็รวย เขาก็ฉลองเจ็ดวัน ฉลองเจ็ดวัน ทีนี้ พระ ที่เขาเป็นชีเปลือยเนี่ย เขาก็เอาอาหารเนี่ยเศรษฐีฝากอาหารมาให้ อันนี้เขากินไม่ได้ พอเห็นเขาไปบ้านดีแล้วก็ลงส้วมกินขี้แล้ว เอ๊ะสามวันสี่วันมันอยู่ได้ยังไง พวกชีเปลือยเขาก็มาแอบ แอบดูว่ามันไปไหน ไปกินอะไรที่ไหน พอพวกชีเปลือยไปนึกว่าไปหมดแล้วมันก็ลงไปกินขี้ พวกชีเปลือยก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ไปเดี๋ยวเขาก็ นินทาแย่ ชาวพุทธเขาก็จะ ด่าเราว่าพวกเรากินขี้ เขา เวลาเขาก็เลย ไล่ออกจากวัด เวลาโกนผมเนี่ย เขาไม่เอามีดโกนโกนให้หรอก เขาเอาขั้วตาลเนี่ยขั้วตาลคมๆนี่โกน หัวเลือดสาดแล้วก็จะโกนได้ที่หนึ่ง เอามีดโกนโกนให้ก็ไม่ไม่เอาเอาไม่ได้ มันจะบาดหัวนะ ทีนี้ พอเขาไล่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอยู่ดี หาที่อยู่ไม่ได้ ในเมืองสมัยเก่า ไม่ใช่สมัยนี้มันสมัยเก่ามันไม่มีส้วมส้วมส้วมซึม ถ้าตรงไหนมันมีชะง่อนผาเนี่ย ชาวบ้านมันจะไปขี้ตรงนั้นแล้วมาขี้มันจะลงลงมาตก อีกข้างหนึ่ง กองอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาให้ชื่อว่าชัมพุกาชีวก ชัมพุกาชีวก ชื่อเขาอย่างนั้น ทีนี้ หาที่ไหนไม่ได้ก็ต้องไปอยู่ไอ้ที่ตรงเขาขี้ ได้กินทุกวัน อย่างเงี้ย แล้วทีนี้อยู่มา เอ่อ เขาก็มาถามพวกชาวบ้านเนี่ยไปถาม ท่านท่าน ท่านไปกินข้าวที่ไหน ทำไมท่านอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีแล้วนี่ไปกินข้าวที่ไหน อาตมาไม่ได้กินข้าวเรากินลม แล้วก็ไปยืนขาเดียว อ้าวทำไมท่านยืนขาเดียวบอกว่าอาตมายืนสองขาไม่ได้ไปเดี๋ยวแผ่นดินมันจะถล่ม ชาวเมืองก็เชื่อนะ พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆไม่ไป แต่ไปหาชัมพุกาชีวก เพราะว่าปาฏิหาริย์ข้าวก็ไม่กิน กินแต่ลมยังอยู่ได้ แล้วก็ยืนขาเดียวถ้ายืนสองขาแผ่นดินถล่ม เขาบอกว่าตามธรรมดามนุษย์ในคัมภีร์พุทธศาสนา ตามธรรมดามนุษย์เนี่ยคนโง่เขลามันมีแยะ คนฉลาดมันมีน้อย แล้วก็ เขาว่ากินลมก็เชื่อ เพราะว่ายืนขาเดียวก็เชื่อ คนเลยไปเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่น ไปเชื่อ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเล็งเห็น ว่าชัมพุกาชีวกเนี่ยจะได้สำเร็จพระอรหันต์ในวันนี้ เราจะต้องไป ที่ไปโปรดว่างั้นเพราะว่าถึงแม้ว่า เขาจะทำบาปด่าพระอรหันต์ แต่เขาก็ยังทำสมาธิ พลังจิตก็ ไปตกนรกพลังจิตก็ไม่ได้เสียหายไปไหน พลังจิตยังอยู่เท่าเก่า เพราะฉะนั้น เมื่อพลังจิตเพียงพอสมควรที่จะได้รับพระธรรม พระพุทธเจ้าก็เลยไป เสด็จไป เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้ว พระองค์ก็ไปจำวัดนะไปค้างคืน ค้างคืนอยู่กับชีวก ชัมพุกาชีวกตอนกลางคืนเทวดา เทวดาก็จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เทวดามาเนี่ยก็แสงเหมือนกันก็แสงดาวอย่างเงี้ยอย่างดาวตกอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย เทวดาก็มากันเป็นร้อยเป็นพัน ทีนี้ชัมพุกา ชีวกเลยพูดบอกว่า เขา มาอยู่เนี่ยเขา ไม่กินข้าวกินลมเขายืนขาเดียว เทวดาควรจะมาหาเขา ไม่ใช่ว่าจะมาหาพระพุทธเจ้า เขาเขาไปต่อว่าพระพุทธเจ้าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าแก โกหกคนอื่นนะโกหกได้ แต่จะมาโกหกเราตถาคตนะโกหกไม่ได้หรอก แต่ชาติก่อนแกเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แกยังจะเป็นอีกเหรอ กลับใจซะ ทำพูดการชีวกก็ได้สติพอได้สติก็รู้ว่าเราเปลือย ตั้งแต่เขาเกิดมานะจนกระทั่งถึงอายุเกือบห้าสิบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเปลือยกาย เพราะกรรมมันบันดาล พระเจ้าก็เลยเทศนะ ยะถาปิภมราวะ อุผังวนะคันธังมเหสยัง ปาเลสีลัสมาดายะเอวังคาเมมุนิจเร นะพระองค์เทศนาเป็นภาษาแขกฟังไม่ออกแล้ว แปลว่า ไอ้ ตัวผึ้งอ่ะ มันไปตอมมันไปตอมเกสรดอกไม้ มันไม่ได้ทำให้ดอกไม้นี่ชอกช้ำ แต่ว่ามันไปทำให้ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้ผู้ไม้เมีย แล้วมันก็ออกลูกมาให้คนกิน ตัวผู้มันมันตรงกันข้ามกับตัวแมลงวัน ตัวแมลงวันนี่มันมาที่ไหนแล้ว คนจะไล่มันพาเชื้อโรคมา แต่ตัวแมลงผึ้งเนี่ย นอกจากมันจะได้น้ำผึ้งไปแล้ว มันก็ยังได้ทำให้ต้นไม้มีลูกมีผล ไม่ใช่ว่ามันเอาน้ำผึ้งไปเปล่าๆท่านเปรียบเทียบว่า เหมือนกันกับคนที่เข้าวัดเนี่ย ถ้าหากว่า เข้าวัดมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทำวัดให้ชอกช้ำ ทำวัดให้เจริญ โยมมามากก็ไม่สร้างกุฏิสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เอ่อก็ถือว่า โยมมามาทำบุญ ทีนี้ท่านเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งว่า โยมที่มาทำบุญเนี่ย เหมือนกันกับ อ้อย อ้อยเนี่ยมันจะมีน้ำก็มีกาก ถ้าหากว่าหีบไปแล้ว บีบไปแล้วเหลือแต่น้ำเหลือกากมันไม่มีประโยชน์ ท่านบอกว่าพระที่บวชมาแล้วนี่ไม่ปฏิบัติ ก็เท่ากับกินกากอ้อยไม่มีรสมีชาติ แต่ว่าน้ำอ้อยโยมเอาไปหมดแล้ว บุญเนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำอ้อย เพราะฉะนั้นตัวแมลงผึ้งเนี่ยมันมาตอมเกสรเนี่ย มันก็ทำให้เกสรดี เหมือนกับโยมอย่างเงี้ยเป็นแมลงผึ้ง อย่างเนี้ยแต่แมลงวันมานี่ไล่เลย นั่นไม่ได้มันไม่ได้ไม่รู้จักบุญจากบาป ทีนี้พระพุทธเจ้าเทศจบมันรู้ตัวเลยว่ามันเปื่อย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เล็งญาณดูว่าไอ้คนนี้มันชาติก่อนมันเคยทำบุญอะไรบ้าง อ๋อชาติก่อนมันเคยถวายผ้าไตรให้พระ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าจงมาเป็นภิกษุเถิด เออ พระองค์ตรัสเท่านี้ ไกลมันก็ลอยมาจากอากาศมาสวมใส่ ชัมพุกาชีวกนั้นเป็นพระภิกษุและก็เป็นพระอรหันต์ กราบพระพุทธเจ้ารุ่งขึ้น คนมันก็ไปกันเสร็จต้องเป็นหลายหมื่น <coughs> เพราะว่า ชัมพุกาชีวกเขาว่าวันนี้วันดี <coughs> ให้พากันมา พวกก็มากันเป็นหมื่น ทีนี้เขาก็มาเห็น พระพุทธเจ้ากับชัมพุกาชีวกนั่งอยู่ เขาก็นึกว่าพระพุทธเจ้านี่น้อยกว่า ชัมพุกะเพราะชัมพุกะเป็นเจ้าของที่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนที่แล้วเนี่ย ที่ พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมเนี่ยเทวดาเขาก็บันดาลน้ำ ฝนตกลงมาชะขี้ออกไปหมดแล้ว หายเหม็นแล้ว แล้วทีนี้ผู้คนก็มานั่งกัน แล้วเขาเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยต่ำกว่าอาชีวก พระพุทธเจ้าก็รู้ใจคนที่มาเนี่ยรู้ใจว่า เขาคิดอย่างนั้น ก็เลยสั่งชัมพุกาชีวกแกต้องทำให้ประชาชนหายสงสัยเดี๋ยวนี้ เขาก็เหาะขึ้นบนอากาศ แล้วก็ลงมากราบพระพุทธเจ้าเหาะขึ้นไปอีก สองชั่วลำตาล ลงมากราบพระพุทธเจ้า เหาะกันไปจนถึงเจ็ดชั่วลำตาล มากราบพระพุทธเจ้าประชาชนแปดหมื่น สี่พันเนี่ยก็ต้องเลื่อมใสพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยเทศ ต่อญาติโยมแปดหมื่นนั่นก็เลยได้สำเร็จพระโสดาบัน เรื่องมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใครจะว่าเป็นพระ ไม่ตกนรกไม่ใช่ เป็นพระเป็นพระจริงๆไม่ตกนรกแต่เป็นพระปลอมแล้วก็พระทำผิดธรรมผิดวินัย มันก็ต้องไปตกนรกได้เหมือนกัน เมื่อเป็นพระขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าปฏิบัติดีโอ้กำไรเยอะ กำไรมากกว่าโยม ได้กำไรหลายสิบล้าน แต่โยมมาเนี่ยจะได้กำไรก็ประมาณล้านสองล้าน อะไรอย่างเนี้ย แต่ถ้าหากว่า โยมปฏิบัติดีกว่าพระปฏิบัติไม่ดีโยมก็ได้กำไรหลายล้านพระก็ได้กำไรไม่ถึงล้าน อย่างนี้ก็เรียกว่ากำไรชีวิต เพราะฉะนั้น การที่จะ ทำให้เรามีสติ ก็คือการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิแล้วมันก็มีสติเมื่อมีสติแล้วก็มีปัญญา เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงแนะนำว่าพวกเรามาทำสมาธิกันเถอะ เพื่อที่จะได้สร้างสติอันนี้ให้ดี เมื่อสร้างสติให้ดีแล้ว ปัญญาก็เกิดขึ้นมันก็รู้ว่าอันนี้ควรจะทำไหมอันนี้ไม่ควรทำมันก็เกิดหิริความละอายแก่บาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อความชั่ว เราก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ย เพื่อที่จะได้ เราจะได้ไม่ไปเป็นสมภารขี้เหนียว <laughs> โอ้สมภารขี้เหนียวนี่ไม่ไหว ต้องไปเสวยกรรม ด่าพระอรหันต์สี่อย่างเท่านั้นตัวต้องไปเสวยกรรมหมดเลย อย่างนี้ทีนี้ถ้าเรามีสมาธิแล้วเรามีสติมีสติแล้วก็มีปัญญา เราก็ทำได้แต่ความดี สวัสดี